แซม โอ้โหพากเร็วเกินไป เร็วเกินเร็วเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวมาใหม่ เอาขาวเลย แซม หนี หนี โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัดเสียงแป๊บนึงโอเคนี่คือเสียงปกตินะ แซม หนี หนี นี่คือเสียงปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ edit เสียงกันเลย edit นะครับ edit ต้องใช้คำว่า edit นะ edit เสียงให้คล้ายๆ Optimus หน่อย นี่วิธีการนี้อาจจะซับซ้อนฟิฟซับซ้อนจริงๆนะ มันไม่เกี่ยวกับโปรแกรมดัดจะได้ดัดตลอดไม่ใช่แบบเราพูดปุ๊บแล้วเราดัด คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำเสียง Optimus นะครับปรับแต่งเสียงไม่ใช่พูดธรรมดาแบบเนี้ย แซมหนีหนีไปแล้วมาดัดเสียงจะเหมือน Optimus นะครับเราต้องทำเสียงแบบแซม หนี ไปอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันดู
แซม
นี่ไง โอเคและในเสียงมัน ก้องๆหน่อยใช่ไหม ใช่แล้วก็เลือกไอ้นี้เลย ทะดาทะดาโอเคเพิ่มความก้องอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป
แซม หนี แซม หนี
ประมาณนี้นะ
แซม หนี แซม หนี แซม หนี
เราจะปรับให้เหลือแค่เสียงดนตรีอย่างเดียว
แซม
หนี หนี โอเคก็ได้แล้วนะโอเคภาพเสร็จแล้ว โอเคจึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บ โอเค ตัดไปเลย โอเคภาพเสร็จแล้วภาพเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปรอดูตัวเต็มเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะลงอันนี้แหละที่เราพากนี่แหละ จัดว่าแจ่มนี่คุมทั้งหมดเลย เพราะว่าเราต้องเซฟทั้งหมดใช่ไหม ประมาณคลิปประมาณ1 นาทีกว่า ไม่ถึง55วินะ เกือบ2นาทีได้มั้ง คลิปนี้เกือบ2นาทีแล้ว เดี๋ยวนะ จบพอดีได้ยินเสียงยิงปืนตึงตึงตึงจบ โอเคดูก่อนว่าเราเรียบร้อยยัง อ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ render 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 as เมื่อกี้เดี๋ยวปตู้เอาไปจะกินจะกระปักกะเคน ตั้งชื่อเรื่องก่อน ต้องตั้งชื่อเรื่องนะถึงจะเซฟไว้ นั่นก็เขียนว่า Transformer 2เนี่ยมีคนขอให้พากย์ก็จัดให้พากย์ให้แล้ว นี่กำลังรอ render อยู่ นี่ 1% ละ คลิปแค่1นาทีก็ render ไวอยู่นะคลิปเล็ก1นาที HD แบบเนี้ย ดูนะดูนะเดี๋ยวก็3ละ โอเคเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปนะแล้วก็ต้องทำปกคลิปก่อน ต้องทำปกคลิปก่อนโอเคกดไลค์แล้ว เนี่ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยคลิป Transformer เนี่ยเดี๋ยวลงไปแล้วกดไลค์ด้วยนะ โอเค